4 ทุ่ม เด็กบ้านนี้ตาสว่าง ข้าวของ เกลื่อน โอ้ยฝึกสมาธิเริ่มฝึกโอ้ไอไอจ่องไอ ป้าขาหนีลูกหน่อยปะไร โอ้โหเก่งนี่นา อ้าวเอาหนีเลย เดี๋ยวไอ้อ้วนก็มาแย่งคอยดูคอยดู คอยดูการอ้วนของการแย่งของอ้วน ไม่เคยพลาดสักครั้ง นี่จ่องหลบ อ้วนดึงโอ้โหอ้วนล็อกคอครับพี่อ้วนล็อกคอครับอ้วนล็อกอ้วนกัดนนท์ระวังอ้วนกัด
มันเป็นอย่างนี้เลย
ไม่เคยพลาดสักครั้ง จ่องมีแป้นอ้วนมีที่หยอด ตาม ไม่จบ เอาเอ้ย สุดเอ้ยกัดกัดกัดโอ้กัดแม่งเออแดกแม่งเลยเออกัด เออเออ นนนนนน แล้วอ้วนก็แย่งมาได้สำเร็จ ช่อง <laughs> แชร์ลิงนะลูกเล่นด้วยกัน ไม่ใช่อันนั้น อ้วนก็รอก่อนปะไร เออเอาของมัน
สิงเหนือชอบแย่งเขาวะ เออไอ้นี่มันก็เล่นของมันไม่ได้อย่างเงี้ย
นี่คือชนมุมแล้วนะ นนระวังมันกัดนนนนนนน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นน
สิงห์เหนือ เดี๋ยวตบปากเลยนะ
นี่ก็เสียงเข้าข่มไว้ตลอด
มาปั๊มมา ป้าซื้อให้ใหม่ป้าซื้อให้ใหม่ ป้าซื้อให้ใหม่
สิงห์เหนือ สิงห์เหนือ
หิมะหิมะหิมะ
สิงห์เหนือ
หิมะกบ
โยโย โยโยยังไง
หิมะกบกบ
สิงห์เหนือโยโย่ก่อน <laughs> สิงห์เหนือ จบ สิงห์เหนือโยโย่